วยครับ นั่นพี่น้องหลังที่สองครับโอ้โห อุ้ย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 นี่ครับ นี่ บักใหญ่เลยที่นี่ สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับผม มื้อนี้ผมกับพาพ่อแม่พี่น้องมาใส่เบ็ดครับผม เอาเบ็ดมาสามสิบหลังครับ มาคำเลยครับผม ใส่ไปแล้วแล้วละ ประมาณ เศร้ากว่าหลังครับเหลืออยู่นี่ประมาณหาหกหลังครับ เฝ้าใส่ย่านพอแล้วครับผม ก็ได้กิริดมาเศร้าบาทครับผมมื้อนี้เอาเงี้ยกิริดครับผม กับเบ็ดสามสิบหลัง อ่าเดี๋ยวไปใส่น้ำกันครับไปใส่น้ำกันถ้ารุ่นน้ำกันครับผม อ่าเดี๋ยวไปใส่ให้มันแล้วเนาะ อ่ากะผมก็ฝากกดติดตามช่องนี้นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะครับเนาะ ไปไปใส่เบ็ดต่อครับเดี๋ยวมันสิบ่ทันการ ลุยครับผม สวัสดีตอนค่ำครับ ค่ำแล้วครับผม ใส่เบ็ดจน เหมือนจนค่ำครับฝ่าไปเอาไฟ บ่ได้ยามกลับเลยครับผม เดี๋ยวไปยามเบ็ดน้ำกันครับบานนี้ หลังจากที่ใส่แล้วโดนนะ เบิ่งหลังแรกที่เริ่มใส่วังหัวค่ำเป็นจังได มีตูบ่ หล่อนครับผมหลังแรก นี่ครับ หล่อน แสดงว่ามีปลาอยู่ครับ มีปลา สวบเงียอยู่ เดี๋ยวใส่เงียกันครับ โอเคครับ เสียบเงียแล้วแล้ว นี่ครับผม อาจจะประสาทด้วยครับ ไปเบื้องหลังต่อไป มิจีรีอยู่บัน หลังนี้มีอาการครับ โอ้หลังนี้โดนครับโดน ปอกคอครับโอ้ ใส่สวยครับ นั่นพี่น้องหลังที่สองครับ โดนแล้วครับนี่ ปอกคอครับผม โอ้ย งามครับตัวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยกอนิดเดียวครับกอนิดเดียว เดี๋ยวผมเอาขึ้นก่อน เอาขึ้นก่อนครับ อย่ามันหลุดครับ เบิ่งน้ำกันเลยครับ อย่าเด้อ เดี๋ยวละ โอ้ ตัวแรกครับผม นี่ครับ ใส่สวยเลย นี่ครับ ไงเลยครับ ไฟมันส่องกล่องนะครับเนาะ ไฟมันส่องกล่อง นี่ครับประมาณนี้ครับ โอ้งามครับผม นี่กิริครับผม ตัวแรกแหกมัน มัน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  ป่ะรุ่นหลังต่อไปนะครับ เด็กมันเราตัวนึง ปลาคอครับผม สวยๆงามๆเลยสำแขนเลย โอ้หลังนี้หล่อนครับ นี่ครับ เดี๋ยวเสียบเงี้ยก่อนครับ ต่อเลยครับ ต่อเลยครับผม มีอีกบ่ มีอีกไหม โอ้มองนี้ฟองน้ำไหลครับผมนี่ ช่องน้ำไหล นี่ครับ หล่อนแพ็คคู่เลยครับ หัวถ่ายหล่อนแพ็คคู่เลย ว่าได้ยามกลับเป็นยังสี่ครับ เดี๋ยวผมเสียบเงี้ยก่อนครับ ปกติช่องน้ำไหลนี่ สิได้สิได้พ้นเนี่ยครับผม มันหล่อนก่อนครับ เอาไหมเสียบเงี้ยไว้ก่อนครับ ต่อเลยครับผม หล่อนผลยังคักเลย มีจีรีอยู่บัน พี่น้อง หลังนี้ก็หล่อนอีกแล้ว เอาเสียบเงี้ยครับ เสียบแล้วแล้วครับ นี่ครับผม ไป เบื้องหลังต่อไปเลย กำลังได้เตรียมเดี๋ยวอยู่เลยครับปลาคอครับผม โอ้หลังนี้มีอาการเยอะพี่น้องหลังนี้มีอาการ โอ้ ปลาเข็งครับผม มา ตัวที่สองครับ แต้มที่สองมาแล้ว นี่ครับ ท้องขาวแว่นๆนี่ครับ เดี๋ยวผมเอาขึ้นมาให้เบิ่ง ครับผม ปลาหมอครับ ดูว่าปลาเข็งเฮา แต้มที่สอง เรียบร้อยครับ ไปต่อเลยครับ เรียบร้อยแล้ว ปลาเข็ง หลังต่อไป เตรียมบัว ร้อนอยู่แล้วครับเนี่ย เอาเสียบเนี้ย รุ่นต่อนะครับ กำลังได้สองแต้มนะครับ มันหล่อนดีครับ หล่อนอีกแล้ว เสียบเนี้ยแล้วล่ะครับ ไปเมืองหลังต่อไป ใช่ละ โอ้หลังนี้มีอาการครับ มีอาการเบ็ดงออยู่ อืมใช่ละปลายสาย โอ้ปลาคอครับพี่น้อง นี่ นั่นครับ ปิดไฟนี่ครับ พันกอเขาเลยครับ มาแล้วครับแต้มที่สามปลาคอ เดี๋ยวขึ้นไม่เบิ้งครับ นี่ครับผม งามเลยครับ ตัวที่สามครับ ตัวที่สามครับผม มานมานมาน เรียบร้อย ต่อเลยครับ หลังจากเมื่อกี้ ได้สามละ โอ้หลังนี้หล่อนครับ นี่ครับผม เดี๋ยวเสียบเงี้ยวครับ ครับน้อง หลังนี้เห็นดินครับดิน โอ้ครับผม นี่ครับได้ยินเสียง ดินบัวปลาบัวปลาอยู่ครับ นี่ครับ ติดใหม่ๆเลยครับ ตัวงามๆครับ โอ้ แต่ละ พันครับผม อย่าเด้ออย่าเด้อ พันครับผม เดี๋ยวผมตั้งกล้องก่อน พันหญ้าครับ กำลังงามๆออกแล้วครับ ออกแล้ว นี่ครับ คอครับผม ตุ่นพอดีพอดีเนี่ยนะครับ มาแล้วครับหมานแล้ว คืออยู่คืออยู่บ้าน โอเคครับ ใส่ของแล้ว ลุ่นต่อครับผม ต่อเลยครับ อีปลาคอรุ่นงามๆจ้ะครับ พอดีกินครับ หลังนี้บอลลอนครับผม ของแรงใส่แล้วมันหล่อนดีครับ ไล่เสียบเงียไหม ตัวตัวติดก็ติดครับตัวบ่ติดก็หล่อนทิ้งไว้ซื่อ หลังนี้ก็บ่หล่อนครับผม ต่อเลย เดี๋ยวมันที่เงาโอ้หลังนี้โดนครับนี่ครับ นี่ครับ ปลาเข็งครับ ตัวงามๆเลยนะครับผม พอดี ปนพอดีปิ้งนะครับ นี่ครับผม คุณหมอ นี่ครับ ปลาหมอครับผมหรือว่าปลาเข็งเท่านี่แหละ โอเคครับผมเก็บ ง่าของก็เริ่มไปแล้วครับพี่น้อง ของใบนี่ของมันหลายปีแล้วครับ บริเฮ็ดใหม่ครับผมบริเฮ็ดง่าใหม่ มีเวลาครับผม เฮ็ดแต่งานครับผม โอเคครับ ต่อเลยครับ ขอท่าขอท่า โอ้หลังนี้มีอาการครับ โอ้พี่น้องปลาดุกครับปลาดุก ปลาดุก ไงนี่ครับ พันกว่าเขาอยู่ครับ นี่ครับกินเงี้ยกิหลีครับผม นี่ครับ นี่ครับสังเกตสังเกตเบิ่งอยู่ไฟครับ นี่ครับโอ้ยปลาดุก ปลาดุกหน้าครับผม โอ้ย โอเคเลย มัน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  ปลาดุกตัวแรก เดี๋ยวผมขึ้นไม้เบิ่งครับผม กิหลีทำงาน อันนี้เขานี่ก็เป็นเขา หน้าเจ้าของนะครับว่ามัน นี่อย่าว่ากันนะครับเขามัน นี่แหละครับที่ พอเกี่ยวแล้วนะครับ ฝนมันดีครับผมปีนี้ฝนตกดีแท้ เขาก็ ใจในให้ในหน้าเจ้าของครับ ปลา ปลาบ่ได้ปล่อยครับผมปลาธรรมชาติ ขึ้นมาจากแม่น้ำข้างล่างครับผม นี่ครับ อันตรายครับผมปลาดุก เดี๋ยว สวยๆเลยครับ เดี๋ยวผมเอา ขออนุญาตใส่ ของเลยเนาะครับเนาะ อันตรายครับผม ผมบ่ได้เอาถุงมือมานำ เรียบร้อยครับ โอ้พี่น้อง เสียงสวบอยู่ข้างหลังครับบาน เดี๋ยวไปเบิ้งน้ำกันครับ เดี๋ยวจัดการตัวนี้ก่อน เรียบร้อยครับ โอ้หมานหมานหมาน มองนี้ก็เป็นช่องน้ำไหลครับผม ช่องน้ำไหลผมใส่หัวไถ่เลยครับ ป่ามันออกมันเข่าตรงนี้นะครับ ช่องน้ำไหลจากไฮหนึ่งไปหาไฮหนึ่งครับผม จากไฮหน้าไฮหนึ่งไปหาไฮหนึ่ง ครับ ที่ดีครับผม ปักเลยบ้าน มองเก้านี่ละ ต่อเลยครับ เบิ่งน้ำกัน โอ้หลังนี้ถือครับ นี่ครับผม เข่งครับผม เข่งไง นี่ครับ เรียบร้อย สวยงามครับ ครับผม กำลังงามๆเลย โอเคครับเก็บครับ ต่อเลยครับ ยังไง โอ้หลังข้างหน้ามีอาการครับ โอ้ปลาเข็งครับผม ปลาเข็งนี่ครับ ปลาเข็งนี่ตัวงามครับ ครับผม ใส่สวยๆ โอเคครับ ต่อเลยครับ ต้องมีหล่อนครับผม ขอเสียบเมียก่อนครับ ต่อเลยครับ โอ้หลังมีอาการครับ ครับผม ปลาคอครับ นี่น้ำครับ โอ เคโอเคเดี๋ยวผมบอกขึ้นมาให้เบิ่งครับ ครับผม งามครับ ต่อเลยครับ เรียบร้อยแล้วปลาคอเมื่อกี้ มีเพิ่มอีกวะ ตั้ง สงสัยรุดครับ เปียกเบิดครับขั้นเบ็ด โอเคครับเสียบเงี้ยกัน ต่อเลยครับ จากเสียบแล้วเมื่อกี้ ตั้งนี้หล่อนครับ ปลาเลียนครับเมื่อกี้พี่น้อง อู้หลังข้างหน้าถือครับเดี๋ยวเก็บเงี้ยหลังนี้ก่อนนะ ข้างหน้าถือแล้ว เบื้องหลังข้างหน้าครับ ถือครับ นี่ครับปลาคอ นี่ครับ นี่ครับ พันอยู่กัวเขาเลยครับ ตรงงามเลยครับผม เดี๋ยวขึ้นมาให้เบิ่งครับ ครับผม โอเคครับ ลุ้นต่อเลยครับ อุ้ยหลังนี่ พี่น้อง โอ้ตัวปลายังไงพี่น้อง เพิ่งขั้นเบ็ดครับ โอ้ตัว อุ้ยอยู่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 นี่ครับ นี่ บักไงเลยที่นี่ เห็นบ่ ไงบ่ ยังบ่ทันเห็นโตครับ ถ้าเบิ่งน้ำกันครับเดี๋ยวมันขึ้นไหมเบิ่ง โอ้ดูน้ำกันด้วยครับ โอ้จนเบ็ดงอ เบิ่งน้ำกันเลยครับ ปลาหยัง มันดึงคักดึงนี่เลย อ๋อ น้อยตัวนี้ โอ้ ตัวน้อยตัวใหญ่ อ๋อ ปลาหยังล่ะ ก็ พันคักพันแหน่ อย่าเด้ออย่าเด้อ อันตรายเลยครับพันแบบนี้ ค่อยๆครับต้องค่อยๆ ใส่สวย ใส่สวย นี่ที่ ขึ้นมาก่อน ใส่สวยครับ จัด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  จัดอีกแล้ว ไงเลยครับจัดอีกแล้ว นี่ครับ ใกล้ๆเลยครับนี่ จัดอีกแล้วครับผม งามครับ หมาน หลีทำงานครับผม ของน้อยน้อยนี่หมานขนาดเลย เต็มของระบันอัดยัดเลย พี่น้อง นี่ครับผม เงี้ยกิริดครับผม ผลดีน้ำน้ำไหมเลยครับ ผลดีแห้งปีนี้ มันโดนโดนมาล่องเบิ้งครับผม นี่ละ ผลงาน ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ้งได้ชมกัน วิธีการใส่เบ็ด อ่าเงี้ยกิริดครับผม เอาไปใส่ได้ครับ พากันเอาไปใส่ได้ ครับผม ยามแล้วแล้วครับพี่น้อง ผ้ายามรอบเดียวครับผม ยามรอบเดียวหูพ้นเลยครับผมก็เงี้ยกิริดเพราะว่ามันหล่อนเร็วครับเงี้ยกิริด คันสวบติดก็คือติดเลยครับผมกินดีครับกิริด ปลานี่ก็ผมคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณสองโลกว่าอยู่ครับสองโลเกือบสามหมดละ นี่เดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่งครับผม อ่า จิ้งหรีดก็ยังยั่งอยู่เพราะว่ายามรอบเดียวครับจิ้งหรีดเศร้าบาทนี่ถือว่าโอเคอยู่ ตอนเช้าก็สิบ่มี อ่ารุ่นครับผมบ่มีรุ่นเพราะว่าบ่ได้เสียบเหยื่อไว้แล้วครับ เบ็ดก็ผมก็เสียบคาไว้นี่ครับเพราะว่ามันเป็นนาเจ้าของเนาะ อ่าวันหยุดผมก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมาใส่ไม้ครับผมเอาเหยื่อมาเสียบไม้แล้วก็สิเปลี่ยนขอเบ็ดนำครับผมผมรู้สึกว่าขอเบ็ดจะบ่คมแล้วครับ อ่า ก็บ่เป็นหยังเนาะมื้อนี้เวลามีส่ำนี้ก็พากันใส่ อ่าส่ำนี้ครับพามาใส่ส่ำนี้ อ่า มื้อรุ่นมื้อใหม่จังว่ากันใหม่ครับผม อ่า ก็ถือว่าหมานอยู่ผ่านอยู่ กับผมก็บ่ได้ลงคลิปโดนแล้วอย่างที่ว่าล่ะเพราะว่าผมติดงานครับผมติดงาน ถ้ามีเวลาผมก็จะพาพ่อแม่พี่น้องอ่า อ่ามาหากินแบบนี้แล้วก็จะเฮ็ดคลิปลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะวิธีหากินแบบอ่าบ้านนอกเฮา อ่าหากินแบบบ้านนอกเฮา ใส่เบ็ดใส่หนู อ่าตามฤดูกาลครับผม อ่าปีนี้ฝนดี ฝนดีก็เลยอ่า อุดมสมบูรณ์หน่อยครับผม โอเคครับเลิกแล้วสามทุ่มแล้ว ก็ ขอฝากคลิปไว้ส่ำนี้ครับผม อ่ามากดไลค์แชร์กดแชร์ครับผมกดกระดิ่งกดติดตามสำหรับคืนนี้ลาฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผมสวัสดีครับ